สวัสดีครับแฟนเพจแจ้งข่าวเตือนภัยปลวกแดงครับผม นะครับ ขณะนี้ผมอยู่นะครับน้องปี๊ดแจ้งข่าวเตือนภัยปลวกแดงนะครับอยู่บนถนนแยกมาบเตยมุ่งหน้าโค้งตะกิมนะครับผมแยกมาบเตยมุ่งหน้าโค้งตะกิมนะครับเป็นอุบัติเหตุนะครับมีผู้บาดเจ็บ ไม่รู้สึกตัวอยู่ณจุดเกิดเหตุเวลานี้นะครับพี่น้องแฟนเพจแจ้งข่าวเตือนภัยปลวกแดงมุ่งหน้ามาจากโค้งตะกิมนะครับมุ่งหน้ามาจากโค้งตะกิมเข้าแยกมาบเตยระมัดระวังด้วยนะครับขณะนี้มีอุบัติเหตุอยู่นะครับผมผู้บาดเจ็บไม่รู้สึกตัวอยู่ณจุดเกิดเหตุเวลานี้นะครับกู้ชีพกู้ภัยปลวกแดงนะครับเข้าทำการช่วยเหลือประถมพยาบาลเบื้องต้นรอรถกู้ชีพนะครับ จากโรงพยาบาลปลวกแดงนะครับเดินทางมารับตัวผู้บาดเจ็บณเวลานี้นะครับ พี่น้องประชาชนใช้รถใช้ถนนระมัดระวังนิดนึงนะครับโค้งตะกิมมุ่งหน้าเข้าแยกมาบเตยนะครับผมนะครับอยู่ปากทางเข้าหมู่บ้านสีฟ้านะครับมีอุบัติเหตุอยู่นะครับ ผู้บาดเจ็บไม่รู้สึกตัวณเวลานี้นะครับผม พี่น้องประชาชนระมัดระวังนิดนึงเดี๋ยวจะเกิดอุบัติเหตุซ้ำซ้อนพ้นไป พ้นมา เร็ว ขณะนี้ ผู้บาดเจ็บไม่รู้สึกตัวอยู่ณจุดเกิดเหตุนะครับผมกู้ชีพกู้ภัยปลวกแดงกำลังรีบปฐมพยาบาลเบื้องต้นอยู่ณเวลานี้รถอะไรกับรถอะไร รถอะไรกับรถอะไร เหรอเป็นรถจักรยานยนต์นะครับผม ผู้บาดเจ็บตอนนี้ไม่รู้สึกตัวอยู่ณจุดเกิดเหตุนะครับ โอนอินเสิร์ตภาพด้วยนะ ก็ขอเป็นกำลังใจนะครับให้กับผู้บาดเจ็บ ได้รับความปลอดภัยอย่างมากที่สุดณเวลานี้นะครับเบื้องต้นเป็นจักรยานยนต์นะครับได้รับแจ้งว่าเป็นจักรยานยนต์ล้มเองนะครับแป๊บเดียวพี่แป๊บหนึ่งนะ แป๊บหนึ่งนะพี่นะเดี๋ยวให้รถโรงพยาบาลมาแป๊บหนึ่งพี่ ครับผมขอบคุณครับ ครับผมผู้บาดเจ็บอาการหนักครับผม ขณะนี้ผู้บาดเจ็บอาการหนักนะครับ เปิดไฟกระพริบแป๊บนึงพี่ นะครับขณะนี้ผู้บาดเจ็บนะครับอาการหนักอยู่ณจุดเกิดเหตุนะครับกู้ชีพกู้ภัยปลวกแดงนะครับกำลังรีบปฐมพยาบาลเบื้องต้นนะครับหลีกเลี่ยงเส้นทางให้รถกู้ชีพจากโรงพยาบาลปลวกแดงด้วยนะครับผม รีบเดินทางมารับตัวผู้บาดเจ็บอยู่ณเวลานี้นะครับโค้งตะกิมนะครับตำบลปลวกแดงอำเภอปลวกแดงจังหวัดระยองนะครับผมแป๊บหนึ่งพี่แป๊บหนึ่ง ผู้บาดเจ็บอาการหนักอยู่ณจุดเกิดเหตุนะครับผมเบื้องต้นเป็นชายหนึ่งรายนะครับเป็นจักรยานยนต์นะครับ เสียหลักด้วยตนเองนะครับผมบาดเจ็บอาการหนักอยู่ณจุดเกิดเหตุนะครับส่วนรายละเอียดต่างๆรอสักครู่นะครับ รอสักครู่หนึ่งเดี๋ยวให้ ทำการเคลื่อนย้ายผู้บาดเจ็บออกจากพื้นผิวจราจรก่อนนะครับผม ขณะนี้รถกู้ชีพจากโรงพยาบาลปลวกแดงนะครับเดินทางมาถึงที่เกิดเหตุแล้วนะครับผม แจ้งข่าวเตือนภัยปลวกแดงพร้อมด้วยพี่ๆอาสากู้ภัยปลวกแดงนะครับก็ขอเป็นกำลังใจให้นะครับผู้บาดเจ็บได้รับความปลอดแป๊บหนึ่งครับผมแป๊บหนึ่งนะครับ อยู่ณเวลานี้นะครับผม นี่ครับ เป็นอุบัติเหตุนะครับผมจักรยานยนต์เสียหลักนะครับ ผู้บาดเจ็บ อาการหนักอยู่ณจุดเกิดเหตุเวลานี้หนึ่งรายเป็นชายนะครับผม ตอนนี้กู้ชีพกู้ภัยปลวกแดงและพลเมืองดีนะครับคุณหมอจากโรงพยาบาลปลวกแดงเดินทางมารับตัวผู้บาดเจ็บอยู่ณเวลานี้นะครับขอบคุณพี่น้องประชาชนนะครับผู้ใช้รถใช้ถนนนะครับผมจอดรถ นะครับให้กับรถกู้ชีพของโรงพยาบาลปลวกแดงได้เดินทางมารับตัวผู้บาดเจ็บรีบนำส่งโรงพยาบาลปลวกแดงอย่างเร่งด่วนณเวลานี้นะครับขอบคุณทุกท่านนะครับผมนะครับ ผู้บาดเจ็บอาการหนักอยู่ณจุดเกิดเหตุเวลานี้นะครับ คุณหมอจากโรงพยาบาลปลวกแดงเดินทางมาถึงที่เกิดเหตุแล้วนะครับผมณเวลานี้นะครับเป็นอุบัติเหตุนะครับจักรยานยนต์เสียหลัก ค่อยๆค่อยๆไปนะพี่นะขอบคุณมากครับพี่ค่อยๆไหลไปทีละหน่อยพี่ช่องทางเดียวนะพี่นะขอบคุณมากนะพี่นะขอบคุณครับขอบคุณครับ นี่ครับเป็นอุบัติเหตุนะครับจักรยานยนต์เสียหลักด้วยตนเองนะครับผู้บาดเจ็บ ไม่รู้สึกตัวนะครับผู้บาดเจ็บอาการหนักอยู่ณจุดเกิดเหตุเวลานี้นะครับผม กู้ชีพกู้ภัยปลวกแดงและคุณหมอจากโรงพยาบาลปลวกแดงเดินทางมาถึงที่เกิดเหตุแล้วนะครับกำลังจะรีบเคลื่อนย้ายผู้บาดเจ็บนั้นส่งโรงพยาบาลปลวกแดงนะครับ แจ้งข่าวเตือนภัยปลวกแดงก็ขอบคุณพี่น้องประชาชนทุกท่านนะครับผมที่จอดรถนะครับให้กับรถกู้ชีพจากโรงพยาบาลปลวกแดงเดินทางมาถึงที่เกิดเหตุนะครับรีบดำเนินการช่วยเหลือผู้บาดเจ็บส่งโรงพยาบาลปลวกแดงอย่างเร่งด่วนณเวลานี้นะครับผม ส่วนรายละเอียดของรถต่างๆรอสักครู่หนึ่งนะครับผมนะครับเดี๋ยวแจ้งข่าวเตือนภัยปลวกแดงจะเดินทางไปตรวจสอบให้ตอนนี้นะครับให้คุณหมอและพี่ๆอาสากู้ภัยปลวกแดงได้เข้าทำการช่วยเหลือผู้บาดเจ็บอย่างเร่งด่วนก่อนนะครับผม เบื้องต้นนั้นเป็นชายนะครับ เป็นผู้ชายเนาะ นะครับเบื้องต้นนั้นเป็นชายหนึ่งรายนะครับ ขับขี่รถจักรยานยนต์มานะครับเสียหลักด้วยตนเองนะครับชิดซ้ายไว้พี่ชิดซ้ายไว้ครับระวังจะเกิดเหตุซ้ำซ้อนพี่ใจเย็นๆต่อแถวมาพี่ต่อแถวมา ต่อแถวมานะครับขอบคุณทุกท่านนะครับผมนะครับที่จอดรถและชะลอความเร็วให้กับรถกู้ชีพนะครับกู้ภัยปลวกแดงได้เดินทางมารับตัวผู้บาดเจ็บอยู่ณเวลานี้นะครับผมนะครับเป็นอุบัติเหตุนะครับเป็นอุบัติเหตุรถจักรยานยนต์นะครับเสียหลักพลิกคว่ำนะครับในที่เกิดเหตุมีผู้บาดเจ็บ ไม่รู้สึกตัวหนึ่งรายเป็นชายอยู่ณเวลานี้นะครับรถกู้ชีพนะครับจากโรงพยาบาลปลวกแดงและกู้ภัยปลวกแดงเข้าทำการช่วยเหลือและจะรีบเคลื่อนย้ายนะครับ ผู้บาดเจ็บส่งโรงพยาบาลปลวกแดงอย่างเร่งด่วนณเวลานี้นะครับผม แจ้งข่าวเตือนภัยปลวกแดงพร้อมด้วยพี่ๆอาสากู้ภัยปลวกแดงนะครับก็ขอเป็นกำลังใจให้ผู้บาดเจ็บได้รับความปลอดภัยอย่างมากที่สุดณเวลานี้นะครับขอบคุณพี่น้องประชาชนพลเมืองดีทุกท่านทุกนายนะครับผมนะครับที่ได้รีบเข้าทำการช่วยเหลือนะครับผู้บาดเจ็บอย่างเร่งด่วนณเวลานี้นะครับแยก มาบเตยนะครับหลีกเลี่ยงเส้นทางรถกู้ชีพจากโรงพยาบาลปลวกแดงด้วยนะครับผม จะรีบเคลื่อนย้ายผู้บาดเจ็บนั้นส่งโรงพยาบาลปลวกแดงอย่างเร่งด่วนนะครับเนื่องจากผู้บาดเจ็บนั้น นะครับบาดเจ็บหนักนะครับไม่ได้สตินะครับผมบาดเจ็บหนักไม่ได้สตินะครับอยู่ในจุดเกิดเหตุรีบเคลื่อนย้ายนะครับผู้บาดเจ็บส่งโรงพยาบาลปลวกแดงขอบคุณครับค่อยๆทยอยไปพี่ นี่ครับ พี่เก๋สวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีทุกท่านครับพี่รถอยู่ไหน พี่รถอยู่ไหน คันไหนพี่ คันนู้นเหรอ นะครับเป็นรถจักรยานยนต์คันนู้นนะครับผม โอ้ย เสียหลักพลิกคว่ำด้วยตนเองนะครับบาดเจ็บ นี่ครับเป็นคันนี้นะครับ Honda Wave i สีดำนะไม่ติดป้ายทะเบียนนะครับผมใครเป็นญาติหรือใครพอจะจำได้นะครับติดต่อที่โรงพยาบาลปลวกแดงด่วนณเวลานี้นะครับนี่คันนี้นะครับ คันนี้นะครับผม เวฟสีดำนะครับเวฟไอสีดำไม่ติดเป็นป้ายทะเบียนนะครับ อ่าใครเป็นญาติ ก็ติดต่อที่โรงพยาบาลปลวกแดงด่วนณเวลานี้นะครับผมเป็นอุบัติเหตุเกิดขึ้นบนถนนนะครับโค้งตะกิมนะครับตำบลปลวกแดงอำเภอปลวกแดงจังหวัดระยองนะครับ ในที่เกิดเหตุนะครับผู้บาดเจ็บเป็นชายหนึ่งรายนะครับ บาดเจ็บหนักไม่รู้สึกตัวนะครับผมนี่ครับ ท่านที่ใช้รถใช้ถนนอยู่ณเวลานี้ระมัดระวังนิดนึงนะครับเดี๋ยวจะเกิดอุบัติเหตุซ้ำซ้อนแก่พี่ๆอาสากู้ภัยปลวกแดงนะครับเป็นจักรยานยนต์นะครับเวฟไอสีดำสวัสดีครับ นะครับเวฟไอสีดำไม่ติดแผ่นป้ายทะเบียนนะครับไม่สามารถบ่งบอกได้ว่าเป็นรถของใครมาจากไหนนะครับผม นี่ครับขอบคุณพี่น้องประชาชนผู้ใช้รถใช้ถนนทุกท่านเลยนะครับที่ชะลอความเร็วนะครับให้กับรถกู้ชีพได้เดินทางมารับตัวผู้บาดเจ็บส่งโรงพยาบาลปลวกแดงอย่างเร่งด่วนนะครับผมนี่ครับขอบคุณพี่ๆอาสากู้ภัยปลวกแดงทุกท่านทุกนายนะครับรีบเข้าทำการช่วยเหลือผู้ประสบเหตุขอบคุณพลเมืองดีทุกท่านทุกนายด้วยนะครับผมนะครับขอให้พี่เขาปลอดภัยขอบคุณครับขอบคุณครับนะครับเป็นจักรยานยนต์นะครับเวฟไอสีดำนะครับเวฟไอสีดำเสียหลักพลิกคว่ำ นะครับประสบอุบัติเหตุด้วยตนเองนะครับผมบาดเจ็บไม่รู้สึกตัวนะครับอยู่ณจุดเกิดเหตุกู้ชีพกู้ภัยปลวกแดงได้เข้าทำการช่วยเหลือประถมพยาบาลเบื้องต้นและเคลื่อนย้ายส่งโรงพยาบาลปลวกแดงไปแล้วโดยรถกู้ชีพจากโรงพยาบาลปลวกแดงนะครับผม สุดท้ายนี้นะครับผมน้องปี๊ดแจ้งข่าวเตือนภัยปลวกแดงขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมขอบคุณทุกท่านที่คอมเมนต์อย่างสุภาพและให้กำลังใจพี่ๆอาสากู้ภัยปลวกแดงมาโดยตลอดและเป็นกำลังใจให้ผู้บาดเจ็บด้วยนะครับผม จากลาพี่น้องแฟนเพจแจ้งข่าวเตือนภัยปลวกแดงไปก่อน ขอบคุณครับ สวัสดีครับ